เปิดกรีดยางต้นเล็ก พอโค่นก็โค่นไวมากเลยเพราะหน้ากรีดหมดแล้ว จะทำอย่างไรดี ไปขายไม้ไม้ก็ได้ ราคาต่ำ รู้ไหมคะว่าเกิดเพราะอะไร เกิดเพราะว่าเราไปเปิดกรีดยางต้นเล็ก ต้นยางก่อนที่จะเปิดกรีดเขาจะโตปีละประมาณเจ็ดเซนติเมตรค่ะ วัดเส้นรอบ ลำต้นนะคะ แต่พอเปิดกรีดแล้วจะเหลือแค่หนึ่งเซนติเมตรเองทำให้ต้นยางไม่ค่อยโต ยิ่ง เราไปกรีดถ้าฝีมือเราไม่ดี ก็จะทำให้กรีดบาด เราก็ไม่สามารถที่จะกรีดเปลือกงอกใหม่ได้ทำให้อายุของต้นยางสั้น พอไปขายไม้ยาง แทนที่เราจะขายได้ไม้คุณภาพดี เป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ที่ราคาตันละ สามพัน กว่าบาท เราก็ขายได้แค่ไม้เฟิร์นจุดแค่ตันละเจ็ดร้อยบาทค่ะ นี่แหละค่ะเป็นการกรีดยางต้นเล็ก ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดรายการโปรดเพื่อไม่พลาดรายการดีๆนะคะ